เอา ข้าพเจ้า จะรักษาไว้ซึ่ง ทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า ของพื้นที่ป่าผาไทย ไว้เป็นมรดก ต่อลูกหลานสืบต่อไป
มันเป็นมาตรฐานเหมือนลักษณะคล้ายๆกับอุทยานนะครับ เหมือนเส้นทางขึ้นหรือว่า เป็นความร่วมไม้ร่วมมือจริงๆ แล้วก็เป็นความเข้มแข็งของชุมชนจริงๆนะครับถึงจะจัดการ จะดำเนินการเปิดการท่องเที่ยวอย่างไรให้ปลอดภัยสำหรับนักท่องเที่ยว และเป็นที่ประทับใจของนักท่องเที่ยวโดยทั่วๆไป
ฝนกระหน่ำเส้นทางขวากหนามมากมายบาดเจ็บมีแผลเจียนตายแต่ใจต้องแกร่งเหมือนดังหิน กล้าฟันฝ่าไม่กลัวไม่หนีความจริงนี่แหละความหมายคนจริงไม่หวั่นอะไร คนหนึ่งคนเกิดมาหนึ่งครั้งมันต้องทำให้ดี มีศักดิ์ศรีมีฝันและมีจุดหมาย ใจมันคงสื่อตรงหยัดยืนไม่ว่าเป็นอย่างไร เจอเรื่องร้ายแค่ไหนกัดฟัน ไม่หวั่นไหว แม้เจ็บช้ำไม่ยอมก้มหัวไม่หวาดกลัวสิ่งใด พร้อมเผชิญกับภัยที่มันเข้ามารุมล้อม หัวใจที่มั่นคงหยัดยืนมันไม่เคยจะยอมต่อให้ล้มกี่ครั้งก็พร้อมลุกยืนเดินไป ต่อให้สายฝนกระหน่ำเส้นทางขวากหนามมากมายบาดเจ็บมีแผลเจียนตายแต่ใจต้องแกร่งเหมือนดังหิน กล้าฟันฝ่าไม่กลัวไม่หนีความจริงนี่แหละความหมายคนจริงไม่หวั่นอะไร
สวัสดีครับหัวหน้าวรรณชัย รักมิตร ผม รู้สึกดีใจนะครับตั้งแต่วันแรกที่ ได้เห็น คำสั่งกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชแจ้งว่า มอบหมายให้หัวหน้าวรรณชัย รักมิตรมาดำรงตำแหน่งหัวหน้าอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไท นะครับ ระบายความรู้สึกนะครับ พอทราบก็ผมก็ทำการบ้านเล็กน้อยนะ ไปดูนะครับก็เห็นว่า ท่านวรรณชัย รักมิตรเนี่ยนะครับมีประสบการณ์ในเรื่องของการทำงานที่ ดำรงตำแหน่งในระดับสูงมาเยอะนะครับเพราะงั้นเนี่ย เป็นความดีใจนะครับว่าอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทเนี่ยเรากำลังได้ ผู้นำองค์กรที่มีความรู้ความสามารถนะครับอันนี้นะเป็นความดีใจประการแรกนะครับ แล้วก็ ประการที่สองพอมาเจอกันนะครับท่านมาปฏิบัติงานนะครับโดยบุคลิกของท่านเนี่ย ยิ้มแย้มแจ่มใส นะครับพูดจานุ่มนวล นะครับเข้ากับได้กับ ผู้บังคับบัญชาผู้ใต้บังคับบัญชาทุกคน นะครับอันนี้ก็เป็นความประทับใจอันที่สองละนะครับ อันที่สามก็คือว่า ในระหว่างการปฏิบัติงานเนี่ย ท่านมีความกระตือรือร้นในงาน ในเรื่องของการบริหารราชการ แม้แต่เรื่องการเงินการทองเนี่ย นะครับผมก็เฝ้า มองท่านอยู่สังเกตการณ์นะครับอยู่ใกล้ๆนะครับก็เห็น ว่าการเบิกจ่ายงบประมาณอะไรเนี่ยเป็นไปด้วยความโปร่งใสนะครับรวดเร็วทันการนะครับสังเกตจาก ที่เห็นชัดๆก็คือ เงินค่าจ้างค่าตอบแทนของ พนักงานจ้างเหมาทุกคนเนี่ย ออกตรงตามเวลา นะครับแล้วก็ทราบมาว่า เมื่อสิ้นไตรมาสณเดือนตุลาเนี่ย ท่านหัวหน้าวันชัย รักมิตรก็ ไปไล่ เคลียร์หนี้เคลียร์สิน นะครับเห็นว่าตรงไหนควรที่จะต้องชำระยังไงร้านค้าโน่นยังไงบุคคลโน่นยังไงก็ทราบข่าวมาว่าท่านเอาเงินไปจัดการแล้วก็มีแผนที่จะจัดการเพื่อที่จะให้เป็นไปตามระเบียบราชการแล้วก็เคลียร์หนี้เคลียร์สินให้เป็นไปตามห้วงเวลาเนี่ยนะครับอันเนี้ย สุดยอด นะครับสุดยอด ทีนี้พอทำงานแหมกำลังจะเพลินๆนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มที่จะ เข้าที่กระทานนะครับมาทราบอีกทีนึงก็มีคำสั่ง นะครับ ว่าท่านจะต้อง พ้นจากตำแหน่งหัวหน้าอุทยาน แห่งชาติถ้ำผาไทอีกละ นะครับก็ เสียดายนะครับก็เรียนตามตรงว่าเสียดายก็โดยเหตุผลหลายๆเหตุผลที่กล่าวมาตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยเสียดายจริงๆนะครับ ขอนะครับขออาราธนา นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับดลบันดาลนะครับให้หัวหน้ารักมิตรและหัวหน้าวรรณชัยรักมิตรและครอบครัวนะครับ มีความสุข นะครับผ่านพ้นอุปสรรค ทั้งหลายทั้งปวงนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จตามที่มุ่งหวังทุกประการนะครับแล้วก็ ขอเรียนว่าความดีทั้งหลายที่ท่านได้ทำนะครับมันจะ เก็บอยู่ในนี้นะครับเป็นความรู้สึกและเป็นความประทับใจขออนุญาตเก็บไว้ในนี้นะครับแล้วก็ผมก็หวังลึกๆว่า ในอนาคตเนี่ยนะครับเราจะได้มีโอกาสได้รับใช้ หัวหน้าวรรณชัยรักมิตรและมีโอกาสได้ ร่วมงานกันอีกนะครับก็ ขอให้ประสบความโชคดีนะครับ หัวหน้าวรรณชัยรักมิตรมีความสุขนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม นายคำสิงห์โคชยาเป็นหัวหน้าด่านตรวจ อุทยานแห่งชาติถ้ำผาไท ตั้งแต่หัวหน้าวรรณชัยรักมิตรมารับตำแหน่งเมื่อท่านได้ก้าวเข้าสู่พื้นที่ของอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทตรงนี้ ก็ทำให้ พวกเรา ผู้ใต้บังคับบัญชาทุกระดับชั้นขอพูดคำว่าอบอุ่นแล้วกันนะครับเพราะว่า ท่านเอง ท่านเป็นคนที่ มีระเบียบวินัยในตัว แล้วก็ดูแลลูกน้องอย่างทั่วถึงซึ่งณเวลาก็ประมาณ6 เดือนเต็มๆต่อจากนี้ไป ได้ข่าวว่าท่านจะย้ายไปรับตำแหน่งที่อื่น ผมเองใน ฐานะ ผู้อาวุโสก็ว่าได้ ซึ่ง ผมเองก็อยู่อุทยานแห่งชาติถ้ำผาไท มาหลายๆหัวหน้า ครับ ได้สัมผัสผู้บังคับบัญชา หลายๆนโยบาย ซึ่งแต่ละท่านก็จะไม่เหมือนกันแต่ ท่านหัวหน้าวรรณชัย ทำให้ ผมรู้สึกว่า มีความอบอุ่นและก็ สามารถทำงานได้อย่างสบายใจ เดือนนี้นะครับก็ได้ข่าวว่าท่านจะ ย้ายไปรับตำแหน่งที่อื่นก็รู้สึกใจหายเช่นเดียวกัน เสียดายนะครับที่ ไม่ได้ลุยงานด้วยกันอย่างแต่ก่อนด้วย ผมเองก็อายุค่อนข้างจะมาก กำลังก็ถดถอยเลยไม่ได้ลุยนะครับ แต่รู้สึกว่าท่านเป็นคนดี มีวินัยนะครับ คนแบบนี้นะครับท่านอยู่ที่ไหนก็ ลูกน้อง จะมีความสบายใจขึ้นทำงานได้เต็มที่ ฉะนั้น อยากขอฝากท่านไป รับตำแหน่งที่สูงๆขึ้นไปนะครับ ก็ ถ้าขึ้นสูงแล้ว ก็อย่าลืม หันหลัง มามองลูกน้อง ที่อยู่อุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทตรงนี้ ว่ายังลำบากขนาดไหน มีอะไรพอจะช่วยเหลือ หยิบยื่นและ ยื่นโอกาสให้ ลูกน้องทุกคน หวังว่าจะได้รับความเมตตาจากท่านอีก ต่อจากนี้ไปนะครับก็ขอให้ท่านเดินทางด้วยความปลอดภัย แล้วก็ขอ อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ อยู่ในบริเวณถ้ำผาไทตรงนี้ที่ท่านเคยรักษาป่าดงพงไพร มา6 เดือนเต็มๆ ก็โปรด ปกปักรักษาหัวหน้า ให้ไปในทางที่ดี ได้รับตำแหน่งที่ดี โอกาสหน้าคงได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งก็อย่าลืมทักทายลูกน้อง อุทยานแห่งชาติถ้ำผาไททุกคนด้วยนะครับขอให้ท่านโชคดี ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับกรกฎจิตสุขครับ เป็นหัวหน้างานศูนย์บริการท่องเที่ยวของอุทยานชาติถ้ำผาไทครับ ตลอด 6 เดือนที่ได้ทำงานร่วมกับหัวหน้าวรรณชัย รักมิตรก็รู้สึกภาคภูมิใจมากครับ ที่หัวหน้าได้มาเอาใจใส่ ดูแลลูกน้องในศูนย์บริการ ทั้งที่ว่าปรับปรุง ศูนย์บริการ ท่องเที่ยวให้ดีขึ้น มี ที่ทำงานมีศูนย์นิทรรศการ รวมและอีกอย่างหนึ่งที่ว่ามีการพัฒนาต่อยอด เส้นทางศึกษาธรรมชาติตามรอยเสด็จรัชกาลที่ 7 อุทยานชาติถ้ำผาไทนะครับ ก็รู้สึกภูมิใจ ที่ได้ทำงานร่วมทั้ง 6 เดือน หวังว่าหัวหน้าคง มีโอกาสได้ทำงาน ที่ดีขึ้นต่อไป ครับ
ครับผม นายอเนกเตชะตาครับภายอาคารสถานที่ครับตัดหญ้าหมดนะครับ อย่างหัวหน้าก็ดีนะครับทุกอย่างดีหมดนะครับให้แกกลับมาอยู่เหมือนเก่านะครับ
ครับสวัสดีครับผมนายสุเมธแสงแก้ว เป็น เจ้าที่ สายตรวจส่วนกลางครับผม ก่อนอื่นก็ขอบคุณ นายวันชัยรักมิตรครับ ที่มาช่วยเป็นส่วนหนึ่งในการป้องกันและปราบปรามงานอนุรักษ์ ผมรู้สึกยินดีอย่างยิ่งครับผมที่ ได้ทำงานด้วยครับ นาย ช่วยให้ ป่านี้ยังคงอยู่ครับผม ก็ ผมก็ดีใจครับผม แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็ คงจะได้ร่วมงานกับนายอีกครั้งครับ ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววลิศราจารุพันธ์ ชื่อเล่นชื่อเจ้าจ๋านะคะ ตลอดระยะเวลา 6 เดือนที่ได้รู้จักกับหัวหน้าวรรณชัยรักมิตร ขอบอกก่อนว่าครั้งแรกที่เห็นหัวหน้านะคะ คือกลัวว่าหัวหน้าจะเป็นคนที่ดุมากนะคะ แต่ที่ได้รู้จักจริงๆแล้ว หัวหน้าเป็นกันเองมากๆเลยค่ะ โดยส่วนตัวชอบข้อนี้มากเลยนะคะ แล้วก็ ระยะเวลา 6 เดือนที่ผ่านมาก็เห็นหัวหน้าทำงานตลอดค่ะ หัวหน้าเป็นคนที่เก่ง ก็ขอขอบคุณ 6 เดือนที่ผ่านมานะคะ ที่ได้มีหัวหน้าวรรณชัยรักมิตรที่ได้มาเป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไท หนูก็ขอให้หัวหน้าโชคดี แล้วก็จะขอคิดถึงและ รักหัวหน้าตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในฐานะ ฝ่ายอาคารสถานที่ก็ขอขอบคุณหัวหน้าวันชัยหรือหัวหน้าเหงาครับ จากระยะเวลา 6 เดือนที่ผ่านมา ได้ทำงาน ร่วมกับท่านทุกคนในส่วนกลางและทีมงาน ภูมิทัศน์หรืออาคารสถานที่ก็มีความภาคภูมิใจอย่างยิ่งที่ ได้ร่วมงานกับท่าน แต่นับจากนี้ท่านก็จะได้ถึงเวลาที่ปฏิบัติงาน ที่อื่นต่อไปครับ สำหรับพวกผมก็ขอขอบคุณ ท่านที่ให้โอกาสและความรู้ ต่างๆ ในการพัฒนาอุทยาน พวกผมถ้ามีอะไรผิดพลาด ประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยครับ
ก็ขอขอบคุณ ท่านหัวหน้าวันชัย ครับ ก็ผมมีความ ปลาบปลื้มที่ได้ อยู่เป็นลูกน้องของท่านครับ ก็ขอท่านจงมีความสุข ครับ
ครับ ก่อนอื่นเลยก็ ขอขอบคุณหัวหน้าวรรณชัยรักมิตร มากๆนะครับ ในฐานะผู้บังคับบัญชา ที่ ปฏิบัติหน้าที่อย่างดีนะครับ ที่เป็นหัวหน้าของอุทยานชาติธรรมไทยนะครับ แล้วก็ดูแล ผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ในฐานะผู้ใต้บังคับบัญชานะครับ ก็ ขอยอมรับว่าท่าน หัวหน้าวรรณชัยรักมิตรนะครับ เป็นคนที่ ขยันแล้วก็ลุยงาน มากๆนะครับ กับผมที่ขอขอบคุณมากๆครับ
สิ่งที่ผ่านมาผมขอให้ท่านหัวหน้าเดินทาง ด้วยความ มีความสุขความสวัสดิภาพ ขอให้หัวหน้านี่ ที่ผ่านมานี่หัวหน้า มาอยู่ดำเนินการ ปรับปรุง ได้ดีมาก ผมขอบคุณมาก ที่หัวหน้า ให้ความสนใจกับ ลูกน้อง ครับผมก็ ขออวยพรท่าน ประสบสิ่งสำเร็จในภายภาคหน้าและ ตลอดกาลเลยครับ
ครับผมในฐานะผู้ใต้บังคับบัญชาของ หัวหน้าวันชัยครับ ซึ่งมารับตำแหน่งเป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทครับ ดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาได้อย่างดีครับ ผม ขอขอบคุณ และขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญครับ
สวัสดีครับผมแบ็คนะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับหัวหน้านะครับขอขอบคุณหัวหน้านะครับที่ให้โอกาสผมให้ผมได้เรียนรู้ ในสิ่งต่างๆยังไงผมก็ขอบคุณหัวหน้าอีกครั้งนะครับ ขอให้หัวหน้าสุขภาพแข็งแรงนะครับ ถ้าหัวหน้าไปแล้วก็อย่าลืมผมนะครับ
ครับผม สวัสดีครับ ก็หัวหน้าครับ ผมเฟรมนะครับหัวหน้า ก่อนอื่นก็ต้อง ขออภัยขอขมาจากหัวหน้าเลยครับ ที่กับผม เคยกระทำผิดอะไรไว้นะครับ <laughs> ก็ต้องขออภัยหัวหน้าจริงๆครับทำให้หัวหน้า ปวดหัวทำให้หัวหน้า <laughs> คิดหนักอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะปรับปรุงตัวแล้วครับผม ก็ต้องขอขอบคุณหัวหน้าอีกครั้งนะครับ ที่ ยังให้โอกาสยัง มีความรักใคร่มีความห่วงใยต่อกันนะครับผม ต่อไปก็ขอให้หัวหน้ามีความสุขสุขภาพแข็งแรงครับ แล้วก็ มีโอกาสก็ กลับมาเป็นหัวหน้าที่ถ้ำผาไท อีกนะครับผม ขอบคุณครับ
จริงๆก็เป็นเวลาไม่นานนะคะที่ได้รู้จักกับหัวหน้าแล้วก็ได้เป็น ลูกน้องของหัวหน้านะคะ ก็หัวหน้าเหงาจะไปแล้วน่าจะเหงา ผาไทนะคะ ก็น่าจะเหงา มากๆเลย ยังไงก็ขอให้หัวหน้านะคะ มีความสุขมากๆกับที่ทำงานใหม่นะคะ แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงรักษาสุขภาพด้วยนะคะ กาแฟดำกับน้ำเปล่าไม่เย็นยังไงหัวหน้าแวะมาก็ได้เสมอนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณหัวหน้าเหงานะคะที่ ทำให้ผาไทนะคะมีชีวิตชีวาขึ้นมานะคะก็ขอขอบคุณนะคะที่คอย support ทุกๆอย่างให้กับลูกน้องทุกคนนะคะขอบคุณค่ะยังไงก็อย่าลืมแวะมาเยี่ยมเยียนกันบ้างนะคะ
ค่ะจากใจนะคะ ถึงแม้เราจะได้ร่วมงานกันเพียงเป็นระยะเวลาสั้นๆนะคะ หัวหน้าแต่ ก็ยินดีมากเลยค่ะ ที่ได้มาเป็นลูกน้องหัวหน้านะคะยังไงก็ขอให้หัวหน้าดูแลสุขภาพนะคะ
ครับ ผม นายศรีทนเผาแสงครับทำหน้าที่เป็นหัวหน้าหน่วยพิทักษ์ที่1ปากบอครับ วันนี้ก็รู้สึก นะครับ เสียใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ถ้าสมมุติว่าหัวหน้าจะได้ย้ายนะครับนะมันเป็นความรู้สึกที่ว่า อย่างสักอย่างเนี่ยครับเนาะได้อยู่ร่วมกันก็ บ่นานนะครับเนาะเป็นช่วงเวลาอันน้อยนิดนะครับ แต่ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ท่านได้ให้โอวาทและให้คำแนะนำกับ พวกผมนะครับที่ได้ในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ผมก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับผมนะครับ ก็รู้สึกดีใจนะครับ ที่ได้ร่วมงานกับท่านหัวหน้านะครับ
ครับ ผมนายณัฐวุฒิสุรินทร์วงศ์ครับทำหน้าที่รองหัวหน้า หน่วยพิทักษ์ที่5ตาดน้อยครับ ผมก็ รู้สึก ดีใจครับที่ว่าได้ร่วมงานกับหัวหน้าถึงแม้ว่าจะเป็นเวลาแค่ ช่วงสั้นๆนะครับ แต่ หัวหน้าไปก็คือไปเอาตำแหน่งใหม่ไป ก้าวหน้าไปยิ่งกว่าเก่าครับ ผมก็ดีใจแล้วก็หัวหน้า บ่ได้ใจคำว่าหัวหน้าเลยครับ หัวหน้าใจคำว่าพี่น้องครับ งานภาคสนามเนี่ยหัวหน้า ดูแล take care เป็นอย่างดีครับ ผมก็ขอบคุณสำหรับ ทุกอย่างครับที่หัวหน้าดูแล take care หน่วยงานภาคสนามขอบคุณครับ
ดีใจครับที่ได้ร่วมงานกับหัวหน้านะ <laughs> ได้มีประสบการณ์หลายๆอย่างครับ ก็ ขอบคุณสำหรับที่มีความรู้สึกดีๆต่อกันครับ
ครับผมนายแสงสายพานครับ ก็ ดีใจครับที่ได้ร่วมงานกับหัวหน้าครับ แล้วก็ เสียใจที่เพิ่น อยู่กับเฮาเหมือนครับ
ครับผมนายวินัยจันนาครับ ทำหน้าที่หัวหน้าฐานประการแจ้คอนครับและทำหน้าที่หัวหน้ากิจการที่2ครับ ผมก็ดีใจครับที่ได้ร่วมงานกับท่านหัวหน้าในระยะเวลา6 เดือนนะครับ หัวหน้าให้ความรู้และให้ความอุ่นแต่ผู้ใต้บังคับบัญชาทุกคนครับ ผมก็ขอให้หัวหน้า จงโชคดีครับและ รุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่ครับ ขอบคุณครับ
ครับกับผมนายสมบูรณ์ศรีวิชัยครับทำหน้าที่หัวหน้าหน่วยพิทักษ์ผาไทยที่2กิ่วลมครับ ก็รู้สึกระยะเวลาแค่5-6 เดือนครับหัวหน้าครับหัวหน้าได้อยู่กับพวกเรา แต่ก็รู้สึกยินดีครับขอบคุณครับหัวหน้าที่หัวหน้าคอย support และดูแลพวกเราเป็นอย่างดีนะครับ หัวหน้าก็จะไปเอาตำแหน่งที่สูงกว่าผมก็ขออวยพรให้หัวหน้าจงมี อายุมั่นขวัญยืนครับ แล้วก็ขอให้หน้าที่การงานสูงๆขึ้นไปครับเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับพวกลูกน้องต่อไปครับขอบคุณครับ
ครับผมนายสุรชัยน้อยเล็กหัวหน้า ฐานปฏิบัติการปงเตา อำเภองาวครับ ระยะเวลาที่หัวหน้ามาก็ประมาณ6 เดือนครับในการทำงานในพื้นที่นะครับแต่ มันเป็นช่วงเวลานิดหน่อยแต่เวลาเล็กๆที่ได้เจอกันได้สัมผัสกัน แต่ขอขอบคุณหัวหน้าครับ ที่ให้ความรู้ความสามารถ ที่คอยแนะนำในหน้าที่การงาน หัวหน้าได้ตำแหน่งที่ใหญ่ที่โตขึ้น ก็อย่าลืมลูกน้องแล้วครับ <laughs> ลูกน้องอยู่นี่หลายๆคนแล้วก็จะตั้งใจทำงานในหน้าที่ของตัวเองต่อไปครับ เพื่อ ผาไทเพื่อผืนป่าของผาไทครับขอบคุณครับ
หล่อเลี้ยงผู้คนในแท่งคอน
ยามนี้เราจึงมาร้องเพลง ร้องบรรเลงเสียงเพลงจากใจ เมืองนั้นมีความสุขวิไล เมื่อมีป่าไม้ต้นน้ำลำธารมีนกกาหากินบินว่อนเมื่อแม่ลูกอ่อนมีนมให้ลูกกิน
คนหากิน สัตว์ก็หากิน
เราไม่เบียดเบียนกันและกัน
ต้นไม้งาม คนก็งดงาม
น้ำใจไหลเป็นสายธาร ชุบชีวิตทุกฝ่ายเบิกบานมีคนมีต้นไม้ มีสัตว์ ยามนี้เราจึงมาร้องเพลง ร้องบรรเลงเสียงเพลงจากใจ เมืองนั้นมีความสุขวิไล เมื่อมีป่าไม้ต้นน้ำลำธารมีนกกาหากินบินว่อนเมื่อแม่ลูกอ่อนมีนมให้ลูกกิน
คนหากิน สัตว์หากิน
เราไม่เบียดเบียนกันและกัน
ต้นไม้งาม คนงดงาม
งามน้ำใจไหลเป็นสายธาร
ชุบชีวิตทุกฝ่ายเบิกบานมีคนมีต้นไม้ มีสัตว์ป่า ความแห้งแล้งความชุ่มชื้น อย่างน้อยที่คนชอบใจ ความร่ำรวยความยากจน อย่างน้อยที่คนชอบกัน หากิน หากินต้นไม้งาม หากิน สัตว์หากิน ต้นไม้งาม
ชุบชีวิตทุกฝ่ายเบิกบานมีคนมีต้นไม้
มีสัตว์คนหากิน
เราไม่เบียดเบียนกันและกัน
ต้นไม้งามคนงดงาม
งามน้ำใจไหลเป็นสายธาร ชุบชีวิตทุกฝ่ายเบิกบานมีคนมีต้นไม้
มีสัตว์ป่า มีสัตว์ป่า ต้นไม้งาม ต้นไม้งาม น้ำใจไหลเป็นสายทาน ชุบชีวิตทุกฝ่ายเบิกบาน มีคนมีต้นไม้ มีสัตว์ป่า มีคนมีต้นไม้